แป๊บนึงนะคุณผู้ชมมาแล้ว เห็นไหม มาแล้วนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็มาเมาท์มอยกันค่ะโฟนอินก็ตามหมายเลขที่นาทิ้งไว้ให้เลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปแชร์คลิปตัวเองแป๊บนึงก่อนนะเข้าไปที่แฟนเพจของ แอนนา ทีวีพูลนะคะ สักครู่เดียวมาแล้วนะคะคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วแชร์เลยค่ะวันนี้แจกเยอะมากเพราะว่าไม่ได้แจกมาหลายวันแล้วอึดอัดแล้วก็เครียดด้วยนะเพราะว่า เฮ้ยวันนี้แจกอะไรวะจะแจกอะไรวะลืมเลย มีคนเอาไฟอันนี้มาให้ด้วยอ่ะวันนี้ วันนี้ได้ของมาหลายอย่างมากเลยนะคุณผู้ชมที่แอนนาจะมาแจกนะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ใครอยากโฟนอินโทรเข้ามาเลยค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดใครตอแหลปัญหามากมายก็ไม่แข่งขี่โทรมานะคะเพราะว่ารายการของเราเป็นรายการที่บอกได้เลยว่ามีปัญหาคุยได้แต่ถ้าปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเราไม่สามารถปรึกษาคุณได้จริงๆค่ะเพราะว่าเราก็ยังต้องหาเงินหาทองอยู่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงหาสิ่งที่จะมาแจกก่อนนะคะวันนี้นะคะ ของแจกในวันนี้นะคะเป็นลิปสติกค่ะนะคะเป็นลิปสติกนะคะเดี๋ยวนาขอดูก่อนแป๊บนึงเพราะว่าวันก่อนที่จะส่งของแล้วแบบของมันยังเหลืออยู่นะคะก็จะเอามาแจกคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะนาขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะ อ่าของแจกวันนี้จะมีทั้งหมดนะคะด้วยกันกี่ชิ้นเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่า วันก่อนไปส่งของแล้วมันยังมีของที่แบบยังเหลืออยู่นะคะใครเข้ามาแล้วก็แชร์เลยนะคะตอนนี้ของที่เหลืออยู่มีลิปมิลานี่หนึ่งแท่งนะคะ แล้วก็เหลือลิป นาหนึ่งแท่งนะคะแล้วก็ primer ของอ่า ลอร่ามาซิเอหนึ่งแท่หนึ่งหนึ่งอันนะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วแชร์คลิปนะคะแล้วก็เรามาแชร์ปัญหาความปวดแปดของเราด้วยกันในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้นะกาเสนียพัดดีไหมดีค่ะเพราะนาทานอยู่นะสังเกตสีหน้าเรียวเห็นปะ คือตอนนี้ผอมมากแล้วจมูกดูดิ จมูกพุ่งแบบอีดอกพุ่งดวงจันทร์เลยขนาดนั้นแล้วแบบ คือกราบตีนจริงๆแล้วแบบไม่เคยทำจมูกที่แบบแล้วแบบมันพุ่งขนาดเนี้ยคือรอบนี้ที่นาทำนาไม่เสริมตรงนี้เลยนะแต่ว่านาเอากระดูกอ่อนน่ะกระดูกอ่อนหลังหูตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็มาต่อตรงปลายนี้เรื่อยๆนะฮะเพราะว่า คือเราเบื่อกับการใส่ซิลิโคนแล้วรอบนี้เราไม่มีซิลิโคนบนจมูกเลยจมูกของเราทั้งหมดนะฮะเป็นจมูกที่มาจากกระดูกอ่อนหลังหูเท่านั้นที่คุณหมอเนี่ยมาวางเรียงนะฮะเรียงตั้งแต่ข้างล่างเนี้ย แล้วดันขึ้นไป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 แล้วก็แม่เล่าเรื่องนางงามไม่ขอพูดเนอะเพราะว่าอย่างเรื่องนางงามเนี่ยมันจบไปแล้วแล้วก็ความสัมพันธ์แอนนากับนางงามหลายๆคนแอนนาก็ยังรักเหมือนเดิมแล้วก็ยังเป็นแม่ลูกกันเหมือนเดิมนะฮะจบจากพี่นาต่อด้วยแม่นาถูกต้องค่ะพุ่งไปดาวอังคารฮะสวยๆไหวแม่อ้าวรับสายโฟนอินค่ะใครจะตอแหลโทรมาก็โทรมาเลยค่ะศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหกเก้าหกสองค่ะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหกเก้าหกสองนะฮะจมูกพุ่งปะ เหมือนนาเนียเลยอะ นาเดียหรือนาเนีย นิสา เมื่อรายการหล่อนจบรายการฉันก็ต้องมาต่อนะจ๊ะเอาใครแชร์แล้วเดี๋ยวแจกเลยรางวัลแรก รางวัลแรกเป็นอะไรเดี๋ยวให้ดูก่อนรางวัลแรกเป็น ลิปสติกของนานะฮะสำหรับคนที่แชร์ ใครอยากได้ลิปอ่ะมีมีไม่ใช่มิลานี่ มินเล่มินเล่พูดผิด ของที่เหลือวันนี้ที่เหลืออยู่ที่พร้อมแจกเห็นปะ มีกาซิเนียพลัสด้วยแล้วก็มินเล่ด้วยแล้วก็ลิปสติกของนาด้วยแล้วก็ลิปสติกของอ่าไม่ใช่ของอะไรนะเนี่ย อ๋อของ เซย่าปะ มาม่าซังด้วยนะฮะแล้วก็แป้งของสกินวันเพราะว่าของที่เหลือนี่คืออะไรรู้ไหมคือของที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดต่อรับของรางวัลนะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือทิ้งอยู่นะแต่ตอนนี้ร้อนมากเลยอีดอกแป๊บนึง พี่แอนเจ็บไหมพี่แอนแก้จมูกหรออ่ะไม่เห็นมีใครโทรมาเลยอีดอกไม่ได้ให้เบอร์ไว้หรอวะแป๊บนึงดูก่อน เบอร์โทร phone in นะฮะศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า หกเก้าหกสองค่ะ ให้เวลาแป๊บหนึ่งในการปอยชิดาปอยตีชดาเข้าร่วมแล้วว้ายคุณแม่ปอยมาดูด้วยหรอ จะบอกว่าพรุ่งนี้นาจะไปทำข่าว Miss Queen of Universe นะ Miss International Queen นะคะซึ่งบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้จะเจอกับตีชดาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เจอกับ Miss Queen ทั้งหมดห้าคนใครที่ติดตามนาจะได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะ Miss Queen ห้าคนด้วยกันมารวมตัวกันแล้วเขาจะมาทำอะไรกันนั้นพรุ่งนี้ติดตามชมได้อย่างแน่นอนค่ะตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอเปิดพัดลมนะเพราะว่าแอร์ไม่สามารถช่วยได้แล้วร้อนมากอีดอกไฟแรงมาก มาละ โอ้แปลกวันนี้ไม่มีใครใหายหีโทรเข้ามาเลยอ่ะอยากได้ลิปสติกใกล้สวยแล้วเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ขอสายอิ่มๆสายฉ่ำๆสายแรกก่อนละกันนะคะที่จะโทรเข้ามานะคะใครเล่าถูกใจเอาไปเลยเครื่องสำอางเดี๋ยวนี้ดูก่อนเรื่องเรื่องอะไรมาแจกดีนะคะ เพราะว่ามีด้วยกันหลายตัวนะคะ มีมาม่าสั่งด้วยนะ ตัวแป้งของมาม่าสั่ง ใครอยากได้แป้งมาม่าสั่งบ้างใช้ดีใช้ดีมากเลยนะเพราะว่าสำหรับคนผิวสองสีนะฮะเบอร์นี้เป็นเบอร์สำหรับคนผิวเหลืองนะฮะ ตัวนี้ปกปิดด้วยโปร่งแสงด้วยนะฮะอยากโทรค่ะแม่อยากฟังเรื่องผีพี่นัทกลัวผีเลยอ่ะ วันนี้วันพระค่ะแม่ไม่เล่านะคะวันนี้ไม่เล่าเรื่องผีเรื่องหีเรื่องแตดนะฮะเล่าเรื่องปัญหาความ ความแบบความจังไรของแต่ละคนที่แบบอยากจะโทรมาเล่านะโทรมาได้เลยนะฮะ เอ๊ะทำไมไม่มีใครโทรมาหาเลยวะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะหรือไม่มีใครอยากโทรหาฉัน อยากได้ลิฟต์ค่ะคุณแม่แชร์แล้วนะคะ เอาเป็นว่าสายแรกที่โทรติดโทรเข้ามาแล้วเล่าเรื่องได้เด็ดอย่าได้เฟซบุ๊กพี่ปอยนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันหาให้ ฉันมี Facebook พี่ปอยอยู่จิชดานะคะ P O Y มันจะมี Facebook กับแฟนเพจของปอยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้โทรเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะรับสายก่อนสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องยูริค่ะ
น้องยูริน้องยูริวันนี้ทำงานอะไรคะลูกปกติเป็นช็อกโกแลตหรือเป็นนักศึกษาคะเพราะว่าเสียงแบบนี้มีอยู่สองอย่างคือช็อกโกแลตกับนักศึกษาค่ะ
อ๋อทำงานช่างทำผมค่ะ ช่างทำผมค่ะคุณแม่
เป็นช่างทำผมนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยากปรึกษาปัญหาปวดแปดปัญหาของหนูปัญหาอะไรคะ
อ๋อพอดีหนูจะปรึกษาคุณแม่เรื่องไอ้สามีหนูอะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่บอกเบอร์ไว้ก่อนนะคะเบอร์รบกวนใครเห็นเบอร์พี่ช่วยพิมพ์ด้วยนะว่าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหกเก้าหกสองแล้วหนูได้เบอร์พี่มาจากไหนลูก
ก็ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ ตอนนี้หนูไปชมแม่อยู่
อ้าว ทำไมคนอื่นบอกว่าไม่เห็นเบอร์พี่ล่ะพี่เลยงงไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวหนูก็ไม่
อ่าเล่าต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผัวหนูเป็นยังไงลูกเล่ามาสิ
ค่ะ ค่ะพอดีหนูก็เป็นสาวประเภทสองนะคะ
ไม่ต้องบอกพี่ก็ทราบค่ะเพราะเสียงหนูมันบ่งบอกมาว่าหนูเป็นกระเทยนะลูกอ่ะเล่าต่อ
ค่ะแล้วทีนี้ก็หนูคบกับแฟนเกาหลีอยู่ค่ะ
คือแฟนหนูเป็นคนเกาหลีหรือเกาหลีลูก
เกาแต่ทั้งทั้งหลีทั้งหนีค่ะ
เป็นคนเกาหลีและชอบเกาหลีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงต่อลูกแล้วปัญหามันเกิดจากอะไร
แล้วก็แล้ว ปัญหาเกิดจากตอนนี้แฟนหนูเขาไม่รู้ว่าหนูเป็นกระเทยค่ะ
เขาคิดว่าหนูเป็นผู้ชายใช่ไหมลูก
เขาคิดว่าหนูเป็นผู้หญิงค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าหนู
คือหนูหนูอย่าหาว่าพี่ตอแหลนะลูกนะพี่ฟังเสียงหนูพี่ก็รู้ว่าหนูเป็นเป็นกระเทยเพราะอะไรรู้ไหมจริตหนูมันเกินชะนีมา
ใช่ใช่
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกความเกินจริงเกินหญิงของหนูมันมีอยู่คือพี่ฟังน้ำเสียงหนูจับน้ำเสียงครั้งแรกพี่โทรมาพี่รู้เลยว่านี่ไม่ใช่เกย์นี่ไม่ใช่เก้งนี่ไม่นี่คือกระเทยที่นี่คือกระเทยที่ตอแหลด้วยเป็นกระเทยที่มีความมั่นใจสูง
ไม่ใช่แบบแบบว่าหนูหนูเป็นคนที่บุคลิกที่นิ่งๆอะค่ะเป็นคนที่ไม่หวือหวาเป็นคนที่บุคลิกที่จะอาจจะไม่เหมือนกระเทยทั่วไป
ทำไมหนูจะไม่เหมือนกระเทยทั่วไปหนูก็เหมือนกระเทยทั่วไปนั่นแหละหนูถามนิดนึงหนูแปลงเพศหรือยังลูก
แล้วเวลา ค่ะ ไม่ใช่แบบ แปลงเพศแล้วค่ะ
แปลงแล้วแล้วหนูคิดว่าการแปลงเพศนี่ให้อะไรกับหนูบ้าง
ให้ความเสี่ยวนะคะก็ให้ให้หลายๆอย่างในสิ่งที่เราไม่เคยได้
เนี่ยหลายคนบอกว่าแปลงเพศแล้วเออหนูคือตัวอย่างอย่างหนึ่งนะลูกนะในการแปลงเพศแล้วทำให้หนูดูเออหนูเข้าใจใช่ไหมลูกพี่ถามว่าการแปลงเพศเนี่ยให้อะไรคือให้หนูเป็นผู้หญิงมากขึ้นให้ให้ประสบการณ์ดีๆในการเป็นผู้หญิงอะไรก็ว่าไปเนี่ยหนูบอกว่าการแปลงเพศให้ความเสียวหนูการแปลงเพศไม่ได้ความเสียวแล้วเพราะต่อให้หนูไม่แปลงเพศหนูก็เสียวลูกหนูไปเย็ดผู้ชายหนูก็เสียวนะคะ
ค่ะ ก็ความรู้สึกหนูอาจจะต่างจากคนอื่นหนูก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยการแปลงเพศทำให้ไม่เสร็จไม่เสียวแต่ว่าหนูบอกได้เลยว่าการแปลงเพศของหนูครั้งนี้เป็นเป็น
หนูปกติหนูชอบท่องอาขยานให้ใครฟังหรือเปล่าลูกทำไมเสียงหนูเหมือนกันเล่าเรียงความหน้าห้องล่ะ
เป็นประสบการณ์ ไม่ใช่หนูก็อยากจะอธิบายให้พี่พี่แอนนาฟังแม่แอนฟังนะคะ
อ่ะแต่พี่ชอบเรื่องของหนูนะอ่ะสรุปแล้วผู้ชายไม่รู้ว่าหนูเป็นกระเทย
ใช่ใช่ค่ะผู้ชายไม่รู้และตอนนี้ผู้ชายบอกว่าผู้ชายอยากได้ลูกผู้หญิงหนึ่งคน เธอสามารถทำให้ฉันได้ไหมเพราะว่าฉันฉันอยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอจนแบบว่าจนแก่จนเฒ่าเราจะดูแลกัน
หนูหนูพี่ถามได้หน่อยสิ
แล้วทีนี้ก็เป็นปัญหาของหนู
ที่หนูเล่ามาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือจินตนาการลูกเพราะหนูเล่าเนี่ยเหมือนอยู่ในนิทานก่อนนอนน่ะ
ค่ะ แม่นี่คือเรื่องจริงจริงๆค่ะแม่สามารถเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก หนูได้เพราะว่าหนูเป็นเพื่อนในเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของแม่เนาะ
อ่ะบอกชื่อเฟซบุ๊ก
เพราะว่า
มาเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเช็คตอนนี้เลยลูก
คิมคิมยูริค่ะคิมยูริ
ชื่ออะไรนะคะ
คิมยูริค่ะ
คิมยูรินะคะน้องคิมยูรินี่คือตอนนี้มีปัญหาว่าแฟนอยากมีบุตรแต่หนูไม่สามารถมีบุตรได้ใช่ไหมลูก
คิมยูริ ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าหนู
พี่แนะนำให้หนูเล่าความจริงกับแฟนไปว่าหนูเป็นสาวเพศสองคนเกาหลีเป็นคนใจกว้างนะลูกเขาจะยอมรับในตัวหนูได้เพราะว่าหนูสวยเหมือนผู้หญิงขนาดนี้ขนาดเสียงหนูพี่ยังฟังไม่รู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำให้หนูบอกเขาไปเลยว่าหนูเป็นกระเทยนะลูกนะแล้วหนูจะได้บุญด้วยเพราะว่าความรักของคนเราเนี่ยถ้าอยู่ด้วยการหลอกลวงมันจะไม่มันจะไม่จีรังยั่งยืนหนูเข้าใจใช่ไหมลูก
แม่หนูเข้าใจค่ะแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือตอนที่เขามาเจอหนูครั้งแรกหนูก็คิดหนูไม่ได้เข้าข้างตัวเองว่าหนูเป็นผู้หญิง
หนูจะบอกว่าหนูสวยหนูเนียนนีท่านใช่ไหมลูก
แต่ว่าหนู ไม่
ตอนนี้พี่ปอยติชดาดูคลิปของเราอยู่นะลูกนะหนูพูดอะไรหนูต้องให้เกียรติพี่ปอยด้วยนะลูก
ไม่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  ไม่ไม่ใช่ โอ้ยแม่ปอยแม่ปอยยกขึ้นหิ้งแล้วค่ะไม่กล้าเทียบ
ใช่เพราะฉะนั้นหนูจะมาบอกว่าหนูเนี่ยเหมือนผู้หญิงว่าพี่แม่ปอยไม่ได้นะลูกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าพอดีพอดีแฟนหนูเข้ามาเจอหนูแล้วเขาก็มาขอเบอร์หนูและทีเนี้ยหนูตอนแรกหนูก็หนูหนูไม่ได้เข้าข้าง
หนูที่หนูเล่ามาเนี่ยมันก็วนไปวนมาก็คือสรุปผัวหนูต้องการมีลูกใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ค่ะแฟนหนูเขา
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นกระเทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะนี่แหละ
อ่ะใจความสำคัญมันมีแค่นั้นและพี่อยากจะบอกหนูว่าให้หนูบอกความจริงกับผัวหนูเดี๋ยวนี้นะคะเพราะว่าถ้าหนูไม่บอกหนูจะหลอกเขาต่อไปแล้วความรักหนูจะจบลงนะลูกนะเรื่องของหนูอย่าว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะลูกพี่บอกได้เลยว่าความรักเนี่ยต่อให้เราเหมือนผู้หญิงแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ายังเรายังไม่หลอกผู้ชายอยู่เลยยังไม่บอกเขาว่าเราเป็นผู้หญิงเรายังแอบอยู่เราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จนะคะลูกดูอย่างพี่สิแฟนพี่เจอพี่ครั้งแรกไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เป็นกระเทยคิดว่าพี่เป็นเก้งแต่เขาก็จีบพี่แล้วพี่ก็บอกเลยครับพี่พี่ก็บอกเขาไปเลยพี่ผ่าหีแล้วเขาเลยคิดเขาเลยรู้ว่าพี่เป็นกระเทยนะคะ นะลูกนะ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าหนูจริงๆหนูอยากจะบอก
คิมยูริหนูเป็นคนโชคดีมากเลยนะที่เกิดมาสวยเหมือนผู้หญิงแล้วไม่มีใครรู้หนูเป็นกระเทยนะลูกนะแต่หนูอาจจะโชคร้ายสุดตรงตรงจุดนี้ที่ว่าผู้ชายไม่รู้ว่าหนูเป็นกระเทยเพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้หนูไปที่โรงพยาบาลนะลูกนะไปตรวจ
ไม่ หนู
เข้าใจใช่ไหมคะ
จริงๆ
หนูต้องไปตรวจลูก
จริงๆหนูก็อยากจะบอกนะคะหนูอยากจะบอกจริงๆแต่ว่าหนูก็คือหนูกลัวกลัวในสิ่งที่ สิ่งที่หนูรักเขาไปแล้วแล้วเขารับหนูไม่ได้แล้วเขาก็เลิกกันแล้วหนูก็ หนูกลัวแบบจิตใจหนูแบบ หนูยังไม่ไม่ไม่กล้าพอที่จะบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะหนูต้องทำใจให้พร้อมนะลูกนะไปสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิก่อนนอนสิบห้านาทีทุกวันเป็นเวลาสามเดือนนะลูกนะแล้วก็ท่องท่องนะโมอามิตาพุทธอามิตาพุทธนะลูกนะเพราะผัวหนูเป็นคนเกาหลีต้องพูดอามิตาพุทธแล้วหนูก็บอกกับตัวเองว่าหนูจะบอกเขาหนูจะบอกเขาหนูจะไม่ทำบาปแล้ววันหนึ่งนะคะหนูจะได้พบกับความจริงที่มันดีกว่านั้นค่ะนะคะยังไงพี่ฝากให้หนูไปตรวจด้วยนะลูกนะในที่นี้พี่อยากให้หนูไปตรวจในเรื่องของสมองนะคะลูกไม่ได้ตรวจในเรื่องของอ่ามดลูกนะคะโอเคนะคะคิมยูริสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออคิมยูนินนี่เป็นคนน่าสงสารนะคุณผู้ชมนะนอกจากจะมีความสวยที่เหมือนผู้หญิงแล้วนะฮะยังมีมีความเมาแมวที่ผู้หญิงก็ไม่มีด้วยนะคะอ่ารายการของเราเป็นรายการปัญหาปวดแปดปวดแปดมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาปวดแปดปัญหาที่แก้ไม่ตกแบบต้องฆ่าตัวตายโทรมาเลยค่ะแต่ปัญหาทั่วไปเราไม่คุยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นา
อ่ะคุณอะไรเสียงหล่อมากเลยอ่ะ
อ่าชื่อเอนะครับเป็นลูกเรือสายการบินหนึ่งก็คือจะมาเล่าเกี่ยวกับ
คุณเอฟเป็นสจีเหรอคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
สจีพี่สจวตเนาะอ่ะเล่าต่อ
ใช่ ก็คือแบบอ่าเห็นพี่เนี่ยก็คือแบบ เขาจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการได้อ่ากัปตันในสายการบิน ก็คือแบบในในในหน่วยงาน
ไม่ หนูตลอดที่หนูเล่าเวลาที่หนูเล่าเนี่ยหนูห้ามพูดชื่อสายการบินมาเชียวนะเพราะว่าหนึ่งนอกจากที่หนูจะโดนสืบทราบแล้วแล้วพี่จะโดนซวยไปด้วยนะคะลูกอ่ะเล่าต่อหนูเย็ดกับกัปตันใช่ไหมลูก
ครับ เข้าใจครับ ใช่ใช่ครับ
กัปตันเป็นเก้งหรือเป็นผู้ชาย
ก็คือแบบสมมติว่า เป็นเป็นผู้ชายครับแล้วก็เป็นแอร์นี่คือเป็นผู้หญิง
อ้าวแล้วตกลงใครเย็ดใครล่ะหนูแอร์กับแอร์กับกัปตันเย็ดกันเหรอ
แอร์แอร์เป็นผู้หญิงแล้วก็กัปตันเป็นผู้ชายครับ
แล้วเขาเย็ดกันแล้วหนูเห็นใช่ไหมลูก
ใช่ก็คือแบบสมมติสมมติว่าเออวันเนี้ย
สิ่งที่หนูจะเล่าคือบอกว่าหนูหนูจะพูดว่าหนูอิจฉาเขาแต่หนูทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ก็คือก็คือบอกว่าแบบอ่าเขาเขาแบบชอบแบบเอามาเล่าแบบก่อนก่อนก่อน brief ทำ flight ไงพี่ก็คือบอกเออเนี่ยฉันรู้จักคนนั้นนะคนนี้
หนูหนูหนูก่อนอื่นที่พี่จะรู้ว่าหนูเป็นสจีจริงๆพี่ขอใช้หนูพูดคำศัพท์เกี่ยวกับอ่ะลองพูดแนะนำแบบว่าสมมติว่าตอนขึ้นเครื่องมันจะมีการแนะนำตัวหนูลองแนะนำให้พี่ฟังหน่อยสิลูก
ได้ครับ Good evening ladies and gentlemen on behalf อ่าอะไรเดีย <laughs> on behalf on board we would like to demonstration
เอาเป็นว่าพี่ไม่รู้เรื่องแล้วกันแต่พี่จะเชื่อหนูอ่ะเล่าต่อ
แล้วก็ โอเคครับ แล้วก็อ่าตอบตอบเขาก็แบบก่อนก่อนก่อนประชุม flight ก็คือเราจะเราจะมีการประชุม flight กันก่อนก่อนก่อนที่จะอ่าทำการบินครับ แล้วก็เขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยเนี่ยคนคนนี้ฉันรู้จักอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็เอารูปให้ดูอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแบบก็คือแบบสมมติว่าอ่าวันนี้บินสามแวน
เอาใจความสำคัญเลยลูกเรื่องที่หนูเล่ากำลังจะเข้าสู่อ่อมไก่อ่อมกุ้งอ่อมแมวอ่อมหมูอ่อมหมานะคะเอาใจความสำคัญสรุปแล้วสจวตเอ้ยหนูเป็นสจวตแล้วหนูเจอเพื่อนหนูเป็นแอร์ใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ก็คือผู้หญิงคนเนี้ยเขากินแบบเอ่อกินกัปตันก็คือกินคนขับเครื่องบินเกือบทุกสายการบินแล้วแล้วก็เขาก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆในในกลุ่มงานเขาฟังบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันได้คนนี้แล้วนะฉัน
อ่ะแล้วสิ่งที่หนูเกิดขึ้นตอนนี้คือความอิจฉาใช่ไหมลูกคือหนูอิจฉาผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ว่าทำไมอีนี่กินได้ทุกคนเลยแต่กูไม่ได้เคยได้กินกัปตันสักคนเลยใช่ไหมคะ
อ่าถ้า ไม่อะแต่ทำไมทำเขาเป็นผู้หญิงทำไมเขาง่ายแบบนี้แล้วแบบหน้าที่การงานก็ก็ดีแบบไม่เข้าใจว่าเออหน้าที่การงานของเรา
คุณน้องพี่จะจะบอกว่าหน้าที่การงานการศึกษาไม่เคยการันตีความคันหีของใครนะคะจำไว้เราจะคันหีมากน้อยไม่ได้อยู่ว่าจบด็อกเตอร์หรือจบปริญญาตรีจบปริญญาโทนะลูกนะคนจะเงี่ยนคนจะชอบเย็ดกันคนจะเลาะชอบกันโดนเย็ดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าหนูจบอะไรพี่เนี่ยจบปริญญาตรีด้วยเกรดเกรดเฉลี่ยที่เยอะมากๆเลยแต่ถามว่าทำไมพี่ถึงไปเป็นกะหรี่พี่ชอบมันเป็นความชอบส่วนตัว
ครับ
แล้วก็หลายคนถามว่าเป็นกะหรี่เพราะพี่เป็นกะหรี่เพราะฐานะหรือเปล่าเปล่าพี่ชอบการโดนเย็ดนะฮะซึ่งพี่ว่ามองว่าการโดนเย็ดมันก็มันแต่พออายุสามสิบปุ๊บพี่รู้สึกว่าพี่ทำอย่างนั้นไปได้ไงอ่ะพี่รู้สึกเสียใจพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ต่อไปนี้ใครจะมาด่าฉันกะหรี่ไม่ได้เพราะฉันมีผัวแล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆพี่ก็เลยแบบกลับตัวกลับใจพี่เลยมองว่าผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะหลงระเริงกับการโดนเย็ดแต่หนูอย่าไปอย่าไปว่าเขานะเพราะพี่มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องความชอบบางคนเนี่ยมันชอบในเรื่องของความเสี่ยวเม็ดคลิตอริสแต่หนูเข้าใจใช่ไหมลูกอุ๊ยจมูกเจ็บ
ครับ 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 เข้าใจครับ
คือเวลาเขาอยากเสี่ยวเขาอยากเขา
เม็ด history ก็คือเม็ด แฟลชใช่ไหมครับ
เม็ดแปดนะลูกเม็ดแปดอ่ะนะคะเขาอาจจะอยากเสียแปดของเขาเพราะฉะนั้นน่ะหนูก็อย่าไปว่าเขาเลยเพราะฉะนั้นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยทุกคนหรือว่ากระเทยหรือเก้งหรือทอมเนี่ยทุกคนมีความคันหีมากนะคะแล้วก็เราสามารถปลดปล่อยความคันหีมาได้มากน้อยแตกต่างกันออกไปซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะมีความชอบในเรื่องของการเย็ดบนที่สูงเย็ดกับคนที่สามารถบินได้อาจจะเขาอาจจะเกิดเป็นนกมาก่อนในชาติที่แล้วเข้าใจใช่ไหมลูก
ครับครับ ครับ เข้าใจครับ
เขาอาจจะเกิดเป็นนกพอเกิดเป็นนกเนี่ยนกต้องเย็ดกับนกซึ่งการที่นกเย็ดกันอ่าแต่ชาตินี้เขาเกิดมาเป็นคนเขาก็ต้องเย็ดกับคนที่สามารถบินได้ก็คือกัปตันนะคะหนูเข้าใจใช่ไหมลูก
ก็คือแบบเวลาแลนแต่ละจังหวัดสมมติว่า ครับ
เพราะฉะนั้นการการที่เขาจะสามารถแก้กรรมของเขาได้คือการเย็ดกับกัปตันนะคะนั่นคือการที่แก้กรรมว่าชาติที่แล้วเขาเคยเกิดเป็นนกลูก
เข้าใจ เข้าใจครับ
หนูเข้าใจใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้หนูยังคบกับเพื่อนคนนั้นอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ครับก็คือว่าเวลาเราอ่าก็คือแบบตารางบินเราจะจะไม่ชวนกันก็คือแบบเวลาจะเจอแกแกก็จะชอบมาเล่าแบบ
เอาง่ายๆพี่ถามหนูตรงหนูห้ามตอแหลพี่นะหนูเคยเย็ดกับสจวตด้วยกันหรือเปล่า
เอออย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ไม่เคยครับ
อ่ะแล้วหนูไปเย็ดกับใครล่ะหนูเป็นเกย์หนูหนูเป็นเกย์หนูเป็นกระเทยกันแน่ลูก
เพราะว่า จีส่วนมาก สตรีส่วนมากเขาก็เป็นรับอะพี่ เป็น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 เกย์ครับก็คือสตรีส่วนมากเขาก็เป็นรับเขาก็หาหาแบบหาลูกอยู่แล้วเพราะว่า
อ่ะแล้วจะเราเราจะไปเจอลูกจากไหนแล้วถ้าหนูเป็นสจีอ่ะ
เขา ก็หาอาชีพอื่นนี่ครับ
ลูกเรือเหรอไม่ใช่ลูกเรือด้วยกัน แขกเหรอ
ไม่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 กินไม่กินลูกเรือด้วยกันเองครับ
อ๋อคือถ้าเราถ้าเราเป็นเก้งแล้วเราไปกินลูกเรือด้วยกันเองเราจะโดนเมาถึงขีดสุดใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นเราต้องไม่กินกันเองเพราะว่าส่วนใหญ่สจีนี่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอลูก
จะเป็นแบบ สกีสกีสกีก็คือว่าอ่าเป็นเป็นเป็นเก้งเป็นกวางก็คือในบัญญัติศัพท์ของอ่าของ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 ยังไงของแอร์โฮสเตสก็คือแอร์เป็นผู้หญิงสกีก็คือเป็นผู้เป็นเป็นกระเทยนี่แหละเป็นเป็นเก้งแล้วก็อ่าสจวตก็คือเป็นผู้ชายชายแท้
แล้วมีสจวตแท้ๆที่เป็นผู้ชายแท้ๆบ้างไหม
มีมีมีครับ
อ่ะแล้วยังไงแล้วหนูกินอะไรหนูกินสจวตเหรอ
ไม่ครับมีมีแฟนเป็นทหารนะครับ
โอ้ยพี่ปวดหัวกับหนูสรุปหนูโดนทหารเย็ดว่างั้น ความรักของหนูเป็นเรื่องที่นะลูกนะแต่พี่ก็ขอขอบคุณมากที่แบ่งปันประสบการณ์การเสียวบนสวรรค์เสียวบนฟ้าเสียวบนน่านฟ้าของหนูนะฮะสรุปใจความสำคัญของหนูคือหนูอยากจะเป็นชะนีคนนั้นที่โดนเย็ดกับกัปตันใช่ไหมลูก
ครับมากันสองปีแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ครับคือแบบเออมามาแชร์ประสบการณ์แบบว่าเออผู้หญิงคนนี้ทำไมเขาเขาถึงมีความต้องการ
ไม่ต้องตบไม่ต้องแปลกใจลูกพี่โดนเย็ดมาไม่ต่ำกว่าสามพันคนพี่มีความต้องการทุกวันนะลูกนะการที่เรามีความต้องการทางเพศมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นเป็นเรื่องของแบบ
ครับยินดีครับยินดีด้วยครับ
อะไรนะลูก
ยินดีด้วยครับ
ใช่ค่ะอ่าโอเคเดี๋ยวพี่วางก่อนนะลูกนะคือจะบอกว่าการที่เราอยากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่เราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนหน้านี้อนนาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยทุกครั้งที่อนนาอยากมีเพศสัมพันธ์อนนาจะซื้อผู้ชาย
ครับ
แล้วตอนหลังอนนาไม่มีเงินจะซื้อแล้วอนนาเราต้องไปเป็นกะหรี่ขายหีซึ่งถามว่าหลายคนถามว่าอนนาบ้านจนหรือเปล่าอนนาบ้านไม่ได้จนนะแต่การไปขายหีตรงนี้เพื่ออะไรเพราะว่า เราจะได้โดนเย็ดทุกวันอ่ะโดยที่เราเราได้เงินด้วยเราบวกกับมันเหมือนเราเป็นฮิสทีเรียหรือเปล่าเราไม่รู้เราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทุกวันนี้นอนร้องไห้ทุกคืนกับสามีว่า เราไม่สามารถกลับไปแก้เวลาตรงนั้นได้แล้วเราไม่สามารถไปยกเลิกสามพันคนที่เคยเย็ดเราไปแล้วเราแบบเราต้องทำใจแล้วอยู่กับมันอย่างมีความสุขทุกคืนอนาจะนอนฝันถึงผู้ชายสามพันคนที่เคยเย็ดอนาแล้วอนารู้สึกว่า มันคือประสบการณ์เลวร้ายที่เราเคยผ่านมาแล้วแต่ช่างมันเถอะเราจะผ่านมันไปได้ด้วยด้วยผัวของเรานะคะทุกวันนี้มีผัวคนเดียวค่ะแล้วก็อยู่กับผัวมาสามปีแล้วก็ไม่เคยนอกใจผัวเลยนะคะโดนอยู่คนเดียวค่ะอาศัยต่อไปนะคะ แป๊บหนึ่งอีกสายหนึ่งสวัสดีค่ะใครแชร์แล้วดูเลยนะใครแชร์แล้วบอกว่าแชร์แล้วนะจะได้เออแจกเลยลิปเลิฟลิปสติก
สวัสดี
อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะพี่แอนนา
น้องอะไรคะ
โอค่ะ
น้องอะไรนะคะ
โอโอค่ะโอค่ะ
น้องโอ้นะคะน้องโอ้ต้องการปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
ค่ะ ค่ะแม่พอดีว่า หนูเป็นสาวสองเนาะแล้วทีเนี้ยหนูเพิ่งเรียนจบปริญญา
ค่ะหนูไม่ต้องพูดเรื่องนี้ค่ะลูกเดี๋ยวรบกวนทุกสายที่โทรมาไม่ต้องบอกนะลูกก็เป็นสาวสองพี่ฟังเสียงออกค่ะเอาโอเคต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าเพิ่งเรียนจบปตรีมาเนาะแล้วทีนี้น่ะเอ่อเราได้ไปสมัครงานราชการมาค่ะแม่
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วทีนี้คือ แล้วทีนี้เขาก็มีปัญหาแบบว่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะรับนะแต่เป็นผู้เป็นแบบเนี้ยไม่อยากรับเลยกลัวมาทำให้องค์กรเขาเสียหายซึ่งเราก็ไม่เคยมีประวัติอะไรนะคะแม่ด้านที่แบบทำไม่ดีอะไรอย่างนี้แล้วเราก็มีประวัติอ่าเรา
ไม่ พี่ถามหน่อยตอนที่หนูแต่งแต่งหน้าไปสมัครงานหนูใช้บล็อกตาสีอะไร
ใช่ค่ะแม่แต่งตาปกติแต่งหน้าขีดอายแค่อายไลเนอร์แล้วก็ทามัสคาร่าทาหน้าปกติมากค่ะแม่ไม่มีอายแชโดว์อะไรเลย
อ่าโอเคแล้วทีนี้เขาบอกเขาไม่รับเพราะเขากลัวองค์กรเขาเสื่อมเสียใช่ไหมลูก
ใช่แม่เป็นหลายเป็นหลายที่มากราชการค่ะ
หนู พี่จะพูดอะไรให้หนูฟังนะลูกนะถ้านาทีแรกเขาบอกว่าองค์กรเขาเสื่อมเสียแล้วเขาไม่รับเราหนูจงดีใจเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเขาทำเป็นกล้ำกลืนฝืนทนแล้วรับเราเข้าไปแล้วเขาไม่ขึ้นเงินเดือนให้เราแล้วเขาก็ไม่ขยับตำแหน่งให้เราอยู่ ซี สอง ซี สาม ก็อยู่แม่งงั้นอีดอกยี่สิบปีอยู่เท่านั้นเหมือนเดิมหนูจะหนูจะถูกใจหนูจะอยากทำงานต่อไปมีลูกอย่างนั้นน่ะ
อืมตัวนี้ตรงนั้นยังไม่ได้คิดค่ะแม่แต่แบบว่าอยากให้ที่บ้านภูมิใจอย่างน้อย
แต่หนูต้องคิดไว้เลยนะลูกนะสำหรับใครก็ตามที่จะไปสมัครงานแล้วเขาไม่รับแล้วเขามองว่าเราเนี่ยจะไปทำให้องค์กรเขาเสียจงจำไว้ว่าถึงเราทำงานกับเขาต่อไปยังไงอ่ะยังไงเขาก็ไม่ขึ้นเงินเดือนให้เรายังไงเขาก็ปล่อยให้เราอยู่ในตำแหน่งที่ต้อยต่ำอย่างนั้นเราเป็นมือรองรองมือรองตีนเขาจะทำไมหนูเข้าใจใช่ไหมลูกถ้าโฟกัสแรกที่เขามองหาเราเนี่ยแล้วมันมองมาแบบไม่โอเคมองว่าเราตั้มต่อยกับต้อยต่ำกับเพศอื่นอ่ะจำไว้ลูกอย่าเข้าไปทำงานองค์กรแบบนั้นเด็ดขาดเพราะหนูจะไม่มีวันเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของหนู
ค่ะ ได้เข้าใจค่ะแม่ ค่ะ
โอ้ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่หนูกระจ่างแจ้งเพราะว่าวันนี้คิดไม่ตกเลยค่ะคิดแต่เรื่องนี้เรื่องนี้เพราะว่าแบบหลายที่มากค่ะแม่ที่เขาปฏิเสธเพียงเพราะ
คือพี่เคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารร้านหนึ่งมาก่อนพี่เคยเสิร์ฟอาหารแล้ววันหนึ่งพี่จะได้เลื่อนจากเด็กเสิร์ฟไปเป็นบาร์เทนเดอร์หรือว่าไปอยู่บาร์น้ำแต่เชื่อไหมพี่ทำเด็กเสิร์ฟมาปีหนึ่งได้ค่าแรงวันเดือนละสามพันบาทจนจบปริญญาตรีปีหนึ่งพี่ยังรู้สึกว่าทำไมทำไมกูเสิร์ฟได้เหี้ยมากเลยเหรอกูบริการไม่ดีเลยเหรอแค่เลือกกูเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
supervisor เป็นหัวหน้าก็ไม่ได้กูให้กูเสิร์ฟปีหนึ่งเต็มๆซึ่งตอนหลังพี่ก็เลยมองว่าถ้าองค์กรไหนเกลียดกระเทยหรือไม่ชอบกระเทยหรือเหยียดเพศจำไว้ถ้าหนูทำดีให้ตายแค่ไหนก็ตามเขาจะมองไม่เห็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เชิดใส่ลูกจำไว้เป็นข้าราชการองค์กรนี้ไม่ได้ก็เป็นองค์กรอื่นได้เพราะข้าราชการหลายคนที่เป็นแบบเราในระดับ
ค่ะแม่
C สูงๆเนี่ยเยอะมากวันก่อนพี่ก็ยังคุยเมาท์มอยกับข้าราชการระดับสูงอยู่เลยนะที่เป็นแบบเรานะ
ใช่แม่ก็คือว่ามีมีอ่ามีรุ่นพี่บางคนเขาเขาเป็นเก้งอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาไม่ได้แสดงออกในในในหน้างานแต่ว่ากับเราก็คือเขาก็จะเป็นตัวตนของเขาแต่ว่าในส่วนของกระเทยอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเห็นค่ะอย่างน้อยก็จะเห็นที่น้องยลดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ค่ะ คุณน้องพี่จะบอกให้เลยนะว่าทุกอย่างมีสองด้านไม่ว่าจะเป็นกระเทยหรือเป็นเกย์ถ้าเขามีอคติกับเพศที่สามเป็นเกย์อาจจะได้เปรียบอย่างหนึ่งที่ว่าการแต่งกายรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูเป็นผู้ชายเขาอาจจะยอมรับได้แต่ในใจลึกๆเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกับเราอยู่เพราะฉะนั้นหนูจำไว้นะลูกนะการที่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ชอบเรามันดีกว่านะลูกนะโอเคตอนนี้มีคนหลายบอกว่าหนูตุ้งแช่มากแล้วนะลูกโอเคนะลูกนะวางสายก่อนนะสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะ
นะคะโอเคแชร์แล้วค่ะเริ่มนำใยแล้วอ่ะใครแชร์แล้วเดี๋ยวแจกก่อนกันแล้วอันดับแรก แจกก่อนนะฮะทุกคนอย่าเพิ่งโทรเข้ามากดแปดมาผอ.โรงพยาบาลกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีสวยมากแต่เป็นนายแพทย์เห็นไหมล่ะว่าข้าราชการบางทีเขาก็รับเขาไม่ได้ไม่รับเสมอไปนะฮะเอารับอีกสายหนึ่งเดี๋ยวแจกของแล้วจะนอนละเจ็บจมูกแล้วยี่ดอกพูดเยอะ
เนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
น้องปายค่ะ
น้องปายเหรอคะน้องปายเป็นญาติน้องปอยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นกระเทยคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะคุณพี่
อ่าวันนี้หนูอยากปรึกษาเรื่องอะไรคะ
พี่แอนนา อยากปรึกษาเรื่องหนูลืมอดีตไม่ได้อะค่ะทั้งๆที่หนูก็อยู่กับแฟนตลอด
คือหนูมีอดีตยังไงหนูเล่าอดีตของหนูก่อน
อดีตคือหนูก็อยู่กับแฟนอะค่ะ
หนูมีอดีตชาติที่หนูจำได้หรือว่าหนูมีอดีตที่หนูฝังฝังแบบขมขื่นคือ
ไม่ใช่หนูหนูอะคือหนูก็อยู่กับแฟนใช่ปะหนูก็เรียนอยู่ในแหละแฟนทำงานแล้วหนูอยู่กับแฟนอยู่ด้วยกันตลอดแล้วแฟนไปมีคนอื่นไปเอาคนอื่นมาเกือบเดือนโดยหนูไม่รู้
แล้วยังไงต่อ
แล้วทีเนี้ยหนูก็โกรธแค้นแบบทำไมหนูไม่รู้เรื่องนี้หนูก็โกรธโกรธแล้วหนูก็ไม่ลืมประมาณสี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
หนูผัวนอกใจแล้วหนูจะมาโกรธแค้นทำไมใครมันจะนอกใจมาเล่าให้หนูฟังล่ะลูกคนเรานะถ้าเรามีผัวแล้วผัวนอกใจเรามีเหรอที่ผัวจะมาเล่าให้ฟังเธอวันนี้เรานอกใจเธอนะเรายึดคนอื่นมาไม่มีใครเล่าหนูหนูอย่าโลกสวยนะลูกนะเราต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเราต้องอยู่ในเราห้ามไปอยู่ในดิสนีย์แลนด์เราจำไว้นะว่าเราเกิดประเทศไทยเราไม่ได้เกิดดิสนีย์แลนด์อย่าโลกสวยลูกอ่ะเล่าต่อ
คุณพี่ค่ะหนูอะอยากกลับไปล่านน่ะแต่หนูทำไม่ได้หนูรักเขา
มันก็ดีอยู่แล้วหนูการล่านมันจะดีตรงไหนล่ะหนูคิดดูนะวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเราเป็นคนล่านเราคนดอกทองเป็นคนช้างเย็ดน่ะเราต้องเดินสายผู้ชายเย็ดไปวันๆหนูเข้าใจใช่ไหมแล้วชีวิตเราจะมีคุณค่าอะไรเนี่ยเมื่อให้เราเราให้คนเย็ดเย็ดอย่างไร้ค่าสู้เรามีความรักดีกว่าไหมหนูเคยดูเรื่องข้างหลังภาพไหมลูก
เคยค่ะเคยค่ะ
ฉันตายโดยปราศจากคนที่รักฉันแต่ฉันก็อิ่มใจว่าฉันมีคนที่ฉันรักนั่นหมายความว่าคุณหญิงกิรติไม่เคยพูดเรื่องเย็ดเลยหนูเข้าใจใช่ไหมเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับความรัก
เข้าใจค่ะ
นั่นแสดงว่าหนูกำลังเป็นบุคคลที่มีคุณค่าอยู่ในชีวิตหนูต้องเข้าใจนะลูกตอนนี้หนูทำตัวมีค่าแล้วดีแล้วหนูไม่ต้องทำตัวล้านดอกทองช้างเย็ดพี่มองว่าพี่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็การที่หนูยังมีปมกับว่าแฟนหนูนอกใจจำไว้เราปรับจูนกันได้ผู้ชายอาจจะเลยเถิดไปเหยียบขี้กินขี้ข้างทางได้แต่เราสามารถปรับให้เขามาหาเราได้ใหม่นะลูกนะจำไว้การให้อภัยคือสิ่งสำคัญนะคะในในการใช้ชีวิตคู่ผัวพี่ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผัวพี่บางทีก็แอบไปมองชะนีแต่พี่ไม่ไม่สนใจเพราะว่าไงรู้ไหมเขาแอบไปมองชะนีนมใหญ่แค่ไหนกลับบ้านมาพี่เขาต้องเย็ดพี่อยู่ดีพี่คิดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมหนูก็แบบ เครียดเหมือนกันนะคะหนูก็ใกล้จะเรียนจบแล้วอะ
หนูไม่ต้องเครียดโลกบางอย่างหนูต้องลืมมันจำไว้นะลูกนะถ้าหนูอยากได้ใจผู้ชายอ่ะบางอย่างแกล้งโง่ได้ก็ต้องแกล้งทำนะลูกนะอย่าฉลาดมากฉลาดมากผู้ชายไม่เอานะก็เธอสมัยนี้อย่าฉลาดเวอร์นะฮะฉลาดเกินไม่มีใครเอาแน่นอนค่ะพี่บางทีพี่ก็
ทางนั้นต้องแอปใส่ใช่ไหมคะคุณพี่
พี่ก็แกล้งโง่เนาะ อะไรนะคะ
ต้องแอปใส่ใช่ปะ
แกล้งโง่เป็นบางเรื่องทำให้เขารู้
แกล้งโง่เป็นบางเรื่องเนาะ
นะทำให้เขารู้นะลูกนะโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะลูกพี่ต้องแจกของแล้วนะลูกนะ สวัสดีค่ะเอางดโทรเข้าค่ะเดี๋ยวแจกของก่อนนะฮะ งดโทรเข้านะคะงดโทรเข้าค่ะแจกของก่อนสักครู่เดียวนะ ต่อไปนี้เป็นการแจกของทุกคนเริ่มแชร์เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวดูก่อนคนแชร์อีกคนละเดี๋ยวจะเริ่มแจกละ รางวัลแรก ลอร่าเมอร์ซิเอรางวัลแรกลอร่าเมอร์ซิเอคำถามมีอยู่ว่า แอนนาเกิดวันอะไร วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดแอนนาเกิดวันอะไรใครตอบได้พิมพ์มาคนแรกได้ลอร่าเมอร์ซิเอเน็ตเร็วเอาไปเลยเน็ตเร็วฉลาดว่องไว ใส่ใจ Facebook แอนนารับไปเลยค่ะลอร่าเมอร์ซิเอ เราจะไม่ให้ผู้ชมของเรานะคะเข้ามาอย่างเสียเวลาเปล่าเปลี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องแจกของค่ะและของรางวัลชิ้นต่อไปเป็นลอร่าเมอร์ซิเอนะคะ อีดอกกดตะแปดไหนวะคำตอบหนึ่งถึงสามเอ็ดอ่ะตอบสอง สามอ่ะสิบแปดได้แล้วค่ะเราได้ผู้โชคดีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะคะน้องรินน้องริน อีดอกอย่าเพิ่งเลื่อนสิอย่าเพิ่งเลื่อนไปแป๊บหนึ่ง ยังแจกอีกสองรางวัลนะไม่ต้องรีบ R I N ลิน ขีดบน Z ลินสวิป O Z แชร์จริงนะคะต้องได้ค่ะแชร์จริงต้องได้ค่ะ และต่อไปให้ทุกคนแชร์ใครคิดว่าตัวเองแชร์มากที่สุดบอกมาเลยค่ะ คำตอบได้แล้วนะพอละ ต่อไปทุกคนแชร์นะใครคิดว่าตัวเองแชร์มากที่สุดเป็นคนแรกพิมพ์มาเลยค่ะนะคะ พิมพ์ว่าหนูแชร์แล้วกี่รอบว่านไปนะคะแชร์แล้วกี่รอบว่านไปแล้วก็จะแจกของรางวัลค่ะเดี๋ยวถ้า inbox บอกคนนี้ก่อน ได้ลอล่านะคะ แจกจริงนะตอนเช้าก็ส่งของเลยนะคะ อ่ะใครแชร์แล้วบอกมาอยากได้อ่ะไม่ได้เลยต่อไปเป็นลิปสติกของมาม่าซังใช้ดีติดทนนานนะคะ อ่ะบอกมาว่าใครแชร์กี่รอบแล้วนะคะ ใครให้ราคาการแชร์ของอนามากที่สุดเอาไปนะคะแชร์แล้วสิบรอบแชร์แล้วสามรอบมีใครมากกว่าสิบรอบไหมสุริยาเกิดแสงจะได้นับห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์สุริยาเกิดแสงแชร์สิบรอบนะเดี๋ยวเช็คก่อนว่าจริงไหมนะคะถ้าจริงได้ไปเลยค่ะ สุริยา เกิดแสงนะฮะ มีหลายคนนะเนี่ยชื่อนี้อีดอก หนึ่งอ่ะเช็คกันสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสุริยาเกิดแสงนะฮะน้องได้ลิปสติกของมาม่าซังนะ อีกหนึ่งรางวัลเป็นลิปสติกของนานะคะเพราะฉะนั้นหลังจากจบคลิปนี้นะให้เวลาอีกห้านาทีใครแชร์คลิปนี้แล้วบอกมาว่าแชร์กี่รอบเดี๋ยวเจอกันแจกประกาศผลในคลิปนี้แน่นอนวันนี้ลาไปแล้วกับปัญหาปวดแปดแปดยังปวดลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจ็บจมูกมากยี่ดอก ทนฝืนพูดไม่ได้ไม่รับสายเยอะไม่ได้นะขอโทษที